เหตุเกิดมาจากว่าหลังจากกลับนะครับขึ้นเรือยอชต์มาพัทยาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็มีพวกเพื่อนผู้หญิงเนี่ยอยู่ๆก็กลับไปบอกว่าเนี่ยมีวันเกิดเพื่อนอีกคนนึงนะ r o l e l นะครับเป็นคนอเมริกันบอกชวนเนี่ยไปงานนี้กันไหมที่ Escape Bangkok นะครับผมตรง M Quartier ชั้น 5 นะครับ ชื่อว่า THAIGER THAIGER ที่อะไรเนี่ยแล้วเขาจะเปิดเพลงยุค 90 2000 นะฮะให้เต้นกันนะแล้วก็เหมือนให้แต่งตัวเป็นธีมแบบพวกแบบเสือหรือว่าเป็นสัตว์เป็นอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไปก็ได้ว่าแบบบัตรแม่ง120 บาทเองอะไรเงี้ยน่าสนใจว่ะแล้วน่าจะมีฝรั่งเยอะมากนะครับก็เลยแบบโอเคตกลงตอบตกลงไปแล้วก็ถึงวันปั๊บไปถึงฝรั่งแม่งเยอะแต่จริงผมมาร้านเนี้ยบ่อยอยู่แล้วนะเคยพาสาวมาเดทร้านนี้ด้วยพอมาปุ๊บแบบไม่ได้ expect แบบจะมีฝรั่งเยอะจริงๆแม่งฝรั่งแทบจะ 100% เลยด้วยซ้ำคือหันไปทางไหนก็จะมีแต่ผู้หญิงแจ่มๆมีฝรั่งหล่อๆด้วยนะฮะเนี่ยคุณจะเห็นจากภาพเนี่ยมีแต่เหมือนผมอยู่อังกฤษอะดูมีแต่คนอังกฤษนะแล้วก็เนี่ยมีฝรั่งหัวทองมีผู้หญิงมาเต้นกันเขาก็เปิดเพลงแบบแนว 90 2000 อะไรเงี้ยคือมันก็แบบช่วงเรากำลังวัยรุ่นตอนเด็กๆเลยเนี่ยฮะเขาก็เต้นกันแบบข้างนอกเนี่ยร้อนมากเลยนะคือตรงเนี้ยตรงบาร์ที่ผมยืนเนี่ยคือข้างนอกแม่งร้อนมากแต่ว่าเพลงมันสนุกนะสักพักก็เข้าไปข้างในดีกว่าข้างในเนี่ยอีวานบอกไอ้เหี้ยเต้นมันชิบหายเลยข้างในเนี่ยมันเย็นมากเลยครับผมมันเปิดแอร์นะแล้วก็เนี่ยคนที่เข้ามาข้างในเนี่ยสามารถสแกน QR code ตรงทีวีนะแล้วก็คุณสามารถร้องคาราโอเกะได้ซึ่งข้างในคนก็แบบเป็นร้อยอ่ะแน่นอยู่เหมือนกันน่ะยืนแบบเล่นกับเพื่อนสนุกสนานสักพักครับเชอรี่เพื่อนผมก็บอกว่าเอ้ยเรามาร้องเพลงกันดีกว่ามันก็เลือกเพลง pop punk Blink 182 นะเราก็บอกเอาดิจัดไปตอนแรกก็ไม่กล้าหรอกอายเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเว้ยเพราะว่ามันมีคนร้องก่อนเราแบบเขาก็ไม่ได้ร้องดีมากแล้วทุกคนในห้องเป็นร้อยคนเขาก็ช่วยกันร้องก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกดีก็เลยจัดไปฮะจับไมค์ฮะร้องเพลงไปโอ้โหคนเยอะมากแต่ว่าสนุกมากเลยนะงานนี้คือใครที่แม่งชอบแบบแนวแบบปาร์ตี้กับเพื่อนฝรั่งหรือว่ามีฝรั่งเยอะๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะที่นี่ครับ Escape Bangkok นะถ้าเขามีงาน THAIGER THAIGER Into the Wild อีกเนี่ยคุณมาได้นะบัตร120 บาทเองแต่ว่าค่าเบียร์ข้างในก็อาจจะราคาแบบ200 บาท1แก้วไม่มีน้ำแข็งอ่ะเป็นเบียร์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะเห็นว่าคนเยอะมากนะแต่ว่าทุกคนก็ enjoy กับเราแล้วก็ความเขินอายก็หายไปนะแบบไม่กลัวละไม่ซีเรียสละก็ร้องไปสนุกสนานในเพื่อนมีคนอเมริกันคนไทยมีคน เนี่ยคนนี้มาจากเม็กซิโกมีสเปนร้องกันอย่างสนุกสนานนะฮะก็สามารถมาจอยได้นะถ้าเกิดว่ามันมีรอบหน้านะผมเชียร์เลยนะสำหรับใครที่แบบว่ามองหาปาร์ตี้ที่อยากจะไปเจอฝรั่งอยากจะฝึกภาษาอังกฤษนะคุณมาที่นี่ได้เลยที่นี่ก็เป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งที่ดีมากๆนะผมเพิ่งเคยไปครั้งแรกนะรู้สึกว่าประทับใจเข้ามาอยู่ร้องคาราโอเกะข้างในอย่างเดียวอะคือข้างนอกแม่งร้อนจัดแต่ว่ามันก็คนละมุมครับใครอยากไปเต้นดีเจก็เชิญข้างนอกได้เลยแต่แค่ไม่มีแอร์นะแต่ข้างในเนี่ยคนก็เข้ามาแออัดแล้วก็คนก็แบบว่ามาร้องเพลงกันมันเหมือนทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่เรื่อยๆนะใครจะมาสแกน QR code ร้องเพลงก็แจมกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานมากนะแนะนำเลยครับ M Quartier ชั้น 5 Escape Bangkok นะแล้วแต่วันบางทีเขาก็เปิดชิลๆแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นปาร์ตี้ไงสนุกดีนะครับบางคนก็แต่งตัวเป็นธีมใส่เป็นหัวลิงใส่เป็นหน้าแบบม้าลายใส่เป็นหน้าสิงโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำให้ไปกันนะครับผม